ไปกันที่ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีดราม่าว่าชาวยิวจะมายึดพื้นที่ปายหรือเปล่า
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะครับทางมทหนึ่งก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบด้วยตัวเองเลยคุณผู้ชมครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่โบสถ์ชาบัดนะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเป็นสถานที่ทำกิจกรรมทางศาสนาของชาวอิสราเอลเพื่อตรวจสอบดราม่าที่เกิดขึ้นพอไปถึงก็ไปเจอกับนางออนาซากิฟเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยพร้อมกับนายนาเฮมยาวินเฮมผู้นำศาสนายูดาในชุมชนให้การต้อนรับนะฮะโดยนายนาเฮมยาเนี่ยนะก็เล่าบอกว่ามูลนิธิชาบัดในไทยมีหกแห่งด้วยกันคือกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตสมุยเกาะพะงันและที่อำเภอปายจะมีการจัดสวดมนต์ทุกเย็นวันศุกร์ต่อเนื่องถึงเย็นวันเสาร์แล้วก็ทานอาหารร่วมกันทุกคนเนี่ยมาได้แต่ต้องตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากว่าตอนนี้อิสราเอลมีสงครามยืนยันนะว่าไม่มีการปักป้ายห้ามคนไทยเนี่ยเข้ามาในเขตมูลนิธิและระหว่างการสวดมนต์ก็ห้ามเล่นมือถือหรือว่าสูบบุหรี่ด้วยที่ผ่านมาไม่เคยมีการร้องเรียนเรื่องเสียงรบกวนนะฮะแต่ว่าช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีการปล่อยข่าวว่ามีชาวอิสราเอลกว่า สามหมื่น คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่จริงๆแล้วเขาบอกในอำเภอปายเนี่ยมีชาวอิสราเอลอยู่แค่ ห้าสิบถึงสี่สิบ คนเท่านั้นแต่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ สามหมื่น คนต่อปีเพราะฉะนั้นตัวเลขก็เลยคลาดเคลื่อนตอนนี้ทางคุณนาเฮมยาบอกเสียใจมากกับดราม่าที่เกิดขึ้นนะแต่ว่ายืนยันทางคนอิสราเอลเนี่ยรักคนไทยแล้วก็ชอบประเทศไทยแน่นอนแล้วจากการลงพื้นที่เนี่ยก็พบว่าโบสถ์ชาวยิวหรือว่าชาบัดนี้ก็ตั้งอยู่หลังสภ.ปายครับมีรั้วรอบขอบชิดมีป้ายภาษาของทางคนในพื้นที่เนี่ยปักเอาไว้อยู่นะฮะแล้วก็จะมีอาคารที่อยู่ด้านในด้วย
ค่ะ